ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นนะครับเนาะอ่ามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศอ่าอยู่ อ่าวัด นะครับเนาะ อ่ามาเบิ่งมาตามต่อแนวทาง นะครับเนาะยินข่าวว่า มื้อนี้ พึ่งได้มาสดๆร้อนๆสำหรับอ่าแนวทางเนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งบรรยากาศนำกันสำหรับอ่า แนวทางที่มีหยังฝากกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอามาตามต่อจะพลาดเด็ดขาดนะครับเนาะ พึ่งได้มา สดสดร้อนๆครับผมเนาะสำหรับมื้อนี้พี่น้อง พิจารณาเบิ่งนะ นี่นะหลวงปู่ว่าเด็ดสุดๆครับผมเนาะสำหรับงวดนี้ ตัวได้นั่นไปเบิ่งนำกันครับรอติดตามไปนำกันปู่สิมีแนวทางมาฝากกันครับผมสำหรับอ่ามื้อนี้
อืม
อืม
เดี๋ยวว่าเออมหาเฮง
ว่า ส่ง ส่งส่งท้าย
เนาะมหาเฮง ต้องน้อยก็เป็น เจ้าวาดตัวนะ
<laughs>
เป็นเจ้าคุณเด้อมหาเฮงเอ้ย
อืม อืม
อ่า
ย่านมันเป็นที่สามสิบเมละ
เออส่งท้ายปีใหม่เนาะปู่เนาะ
เออคือมันคือเมื่อคืนกับนิมิตเนาะ
ครับผม
เออพระเทนพอเห็นพี่ใต้
อืม
เออเพิ่มมากลางมุงนอนกันเข้าไว้
อืม
บอกหนึ่งห้าแปด บอกตัวเดียว
โอ้
ก็ไม่ได้หลายดิล่ะ ก็ว่าเดี๋ยวนั่นเดียวหนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
เออ
อืม
มันนี้มันคือมัน
มาบอกเลยบอกปูเป็นตัวเลยดิบอก
บอกเป็นโตสิเลย
เฮ้ยเป็นตัวเลขร้อยมากเฮ้ยมากระซิบ
บอกบอกเรียกปากบอก คือพี่ไส้เนาะมาถึงนึงก็เขาเถอะเขาทุกเกี่ยวนะ
อืม โอ้มายามใดเขาตลอด
อืม
อ่าผู้ผู้เพิ่นมาให้นี่เต้ปู
อืม อาเพิ่งหันบอกว่าเขาแต่คนตั้งแต่เขาเมื่อ
อืม
เขาเป็นแสนนะในเดือนนะ
อืม
อืมทั่วมาทั่วประเทศเดือนนะ
อืม เจ้
อืม
โอ
หน่อยมาเฮียงไปใส่เนี่ยว่าโทษว่าถึงทับ
้ <laughs> โอ
ถาม้มัน สาวพระโสเยน้ำกันเนี่ยละตั้งเทือกก็พออายุท่าน
อืม
อืม หนึ่งห้าแปดนะคะ
หนึ่งห้าแปดตัวเดียว
ตัวเดียวโคโลพี่น้องเอ้ย
เขาป้าพึ่งมาปูทุดงพึ่ง
อืม
อืม
มา
ไปเอามาสดสดร้อนร้อน
ไปละแค่อาจารย์เนี่ยเพิ่นโทษให้ไป
อ่า
ๆครับผม
ไปยึดตลอด ไปเพิ่นกับมีงานศพมาไปสวดงานศพมาก็เริ่มมา สวดมนต์นั่งสมาธิ หน่อยขอโศกขอลาบเด้อปู่ตะดอก
อืม
บอกมาจริงๆโลดตะดอก
อ่าตัวใดก็ได้เตี้ย
ว่าต้องมาเป็น
อืม
นั่นเถอะนะดอก
เอาให้ตรงๆเลยเนาะ
ยังมาสวยสวยเคยมันสวยสุงวดนี่ยินซื้อกุ้งหวดเนี่ยสวยสุงวดเนี่ยนะเฮ้ยทั้งไก่เขาจับได้ก็ได้ซื้อ
โอ้ โอ้เขาเจ้าซื้อขึ้นซื้อลงสิบ่ปู่
อืม
เออเอาบอกตัวเดียวมันสิ เอาจังบอกกัน เจ็ดหนึ่งสี่มันมาเจ็ดศูนย์บอกเจ็ด
อืม
อ่า
ศูนย์สี่มันไปเจ็ดหนึ่งสี่นะส่วนรถคันนี้ได้เจ็ดศูนย์นั่นแหละ
อื ม
อื
อืมได้โชว์น้ำเจ็ดศูนย์
ม
อืมแค่เดียวเจ็ดศูนย์
อืม
มาส่วนเฮียนซะบัดโอ้ยเอามา
แต่ว่า งวดนี้
อืม
ว่านี่นะพี่เจาหน้าเอา
สามตัว
หนึ่งห้าแปด
มีแค่นี้
มีแค่นี้
อืมพี่น้อง
ถ้าเรียกบอกไปมันก็ตัวเดียวก็บอกเขาก็คือ ห้าเจ็ด
เอองวดที่ผ่านมาบ่ปู่
บอกเมื่อนี้ละ บอกห้าเจ็ดกับเป็น
อืม อ่า
ห้าหนึ่ง
โอ้หนึ่งกับเจ็ดมันตัวคล้ายกัน
อืม
อืม กับบ่หูละเขามาบอกกันเกือบต้องงวดเบิ่งต้องงวดเลย
อ่า
อืม สองตัวนี้คือ ให้มาโดนแล้วแต่ว่าหนึ่งห้าแปดนี่คือสดสดร้อนร้อน
อืมแต่มันคือมันสีแท้กูไปกับไปว่าอาจารย์เพิ่นเราโทรมาเดือด
อืม
ๆอืม
ให้ไปเรื่อยนะ ว่าไปหอนเอารถกระเสีย
อืม
อืม
รถกัน ไปเปลี่ยนอันใด
อืม
ไปเงินน้ำบนมาสองพันไม่เขาตีเขาอีกก็พันกว่าบาท
อืม อ
โอ้ยื
ม
โอ้
ละงวดนี้ละปู
อืม
อืม
สามตัวเลยเนาะ
อืม
เอาสามตัวไปเลยไม่ต้องหรอก
อ่า
อืมสามตัวไปเลย
สามตัวตรงบ่ต้องกลับจักบาทบ่ต้องกลับจักเม็ดเด้อพี่
อืม
อืม
น้องเด้อ
อืม
อ่าใส่ไปเลย
บอกผมมวนเลยว่ามันบ่ได้ออกคลิปเว้ย
อืม อืม
ตัดออกเลยนะคำว่าผมมวนก็ได้
อืม รูดไปหมดครับอืม
รวดไปหมดนะเออมีแค่นี้
อ่ารวด
อืมนี่
ว่าไม่
แล้วนั่นละเครื่องหัวประตู
อืม
อืม
หนึ่งห้าแปด
อืม
ที่รวดได้ก็รวด
อ่ารูดไปเลยพี่น้องเด้อ
ไอ้เลขนี่ถือว่าขึ้นบ่ลงดักอาทิตย์ตรงๆเลยนะ
อ่า
หนึ่งห้าแปดด้วยนะ
คือภูมินี่ไปย่านใดบ่มีผิดหวังเนาะปู่
อืมโค้งนี่มันจะตัวมันจะบอกได้สองตัวเถี่ยวก้อนก็บอกเก้าสอง
ครับ
อืม
ก็ไปบอกโยมทวนอะไรมานี่คนให้เก้าสองเด้อก็ออกมาเก้าสองตัวเดียว
อืม อืม
โอ้
โอ้
วันนี้ได้ส่งถ่ายปีแล้วปู
ตองวดเลย
ก็สิส่งตัวมันโดนนะไม่ได้สุยปิดสิเปีย
อืม
อืม
หมออันก็มาตั้งชื่อให้หลวงปู่สุยสันเนาะคนก็ทั่วประเทศเออแม่น่ะหลวงปู่สุยถือเราสัน
<laughs> สิผิดสิแปด
อ้าว เออหลายดีเดียวคน้บ้านหน่อยเบ้าวิ่งมาขึ้นจน
โอ
อ่า
เมื่อย
อืม
อืมงวดนี้ได้สิตามตึงเลย
อืม
อืม
งวดนี้ครับผมเนาะ
บ่แน่แล้วนะ
อืมเอา
เอาแขนแขนไปรด
เอาไปแขนมาให้
อืมมหาเฮง
หนึ่ง
หนึ่งห้าแปด
มหาเฮงดวงดีพร้อมน้ำมหาเฮงตรวจ
อืม เอาจะบอกเขียนวันที่นะ
กดเรื่องนี้
ผู้สวยบ่
ว่าวันที่ครับ
บ่ว่าตั้งนั่นละ
ว่าวันที่เท่าไหร่นะ
ผู้สวย
วันที่สามสิบ
เออเดี๋ยว เดี๋ยว เอฟ ซี จะบ่รู้
อืมสามสิบนี่แหละงวดล่าสุดนี่
โอ้ ปูให้
ปีใหม่นี่ละ มหาเฮงเขา
อืม
เอา
มาเป็นผู้ดวงดีก็โม
ครับครับผม
เบิ้งเปิดเบิ้งมหาเฮงพารวยมันบ่
อืม
ผ้ามวนนี่ปู
ฮะพระมวลบ่
อืม เอาเข่ง
มันพระมวลเนี่ยมันบุญพระเบียด
เข่งเข่ง เข่งเข่งเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องพารวย
เข่งเข่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไม่ก็ไปหาบุญพระเวียนนะปู
นะครับเนาะก็ตามนี้ครับผมเนาะ
อืม แล้วก็อัน เจ๊หายชาแนลเออเปิดเบิ้งอ่านออกก็ได้ดอกเดียวนี่
อืม อืม
มันมีไม้ไม่อ่านอยู่ โยมทั้งหลายเลย
หนึ่งหกห้าสนอกปู
หนึ่งหัวหาชาแนล
อ่าหนึ่งหกห้า
อืม
บางหูแต่มันจะว่าเจี๊ยบชาแนล
อืม
บอกกันละปู
เจี๊ยบมันหลงดิตัวเล็ก
เอาจัดเด้อพี่น้องเด้อสามตัวตรงบ่ต้องกลับเน้นบนเลยพี่น้องเด้อ
อืมเฝ้า
เงินบนมาเลย
เพราะว่าเพิ่นให้มาสามตัวเนาะครับเนาะ
บอกข้ากิลีเมื่อคืนนี้
อ
อื
ื
ม
มเอาจังๆอ่าเพิ่งจอดรถ
ยังวันไหนเศร้าเมื่อยอยู่เพิ่งว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่ง เพิ่งจอดรถ
อ่าอืม
หาเองกับมาพอดี
เพิ่งจอด
อืม ผู้ใดเห็นก้อนเฝ้าก้อนหมู
รถ นั่งเครื่องหอนๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ
ตามมาเลยบาดนี้
ตามมาเลย
ที่สำคัญเคยเข้ามาแล้วมองนี้
แมน
เคยไปเอามาแล้วคือ
อืม
อ่า
แค่เขา
เคยเข้ามาแล้ว
สองงวดแล้ว
ทางวันนี้ก็คือเพิ่นให้
งวดนี้งวดที่สอง
อืม
แต่ว่าขอสามโตขอเพิ่มสามโต
โอ้ขอปูปูขอ
อืมปูขอสาม
อืมเดี๋ยวมีย่อมไว้ที่เออที่ป้ายแดงไม่เออป้ายแดงก็กูเบาแล้วแต่
สามตัว <laughs> โอ้
ซ้อมนี่ซึ่งว่าได้เสียลายเดิมเพราะรำคาญ
งวดนี้ งวดนี้วางป้ายแดงเลย
อ่าจองป้ายแดงขายได้ไหมหนึ่งห้าแปดเนี่ย
อ่า
อืม
ออกตัวนี้ขึ้นได้ป้ายแดงแท้ว่าสัตว์เด้
เอา
โยมทั้งพุทธเจ้าว่าจะทำไมป้ายแดงให้หลวงพ่อ
บู๊ยคนขอไว้หลวงปู่
เอาไม่แน่ไม่แน่
เอาคัน หนึ่งขาแปดบ้าแตกตึมแท้พี่น้อง
เจอไหม
อืม
ได้ป้ายแดงแท้
ลำปาง
อืม
อืมเอา
พิษณุโลกบ่เคยโทรมาโทรมาสุพรรณอ่างทอง
อืม โอ
อ้ืม
สายบุญ
บ่หน่อยเนี่ย
หลาย
เอา
เอา
หลายอีหลีนี่
อืม
อ่า
แต่มาบักขอเรื่องมาพูดเดี๋ยวมาขอเรื่องส่วนโต
พิจารณาเบิ่ง
อืม
นี่รถกับไปนั่นคือรถมาถ้าบุญคือทำว่าปูถ้าบุญน้ำเรื่องปูถ้าเหมือนที่สน
อืม อืม
อืม
อ่านว่าเออนี่ให้แยกดึงส่วนตัวใส่ร้อยสองร้อยสี่ห้าร้อยอย่างสี่เออเนี่ยปูเอา
ครับผม ครับผม
ว่าทั้งบุญก็ปูคือปูผ้าทำเหมือนน่ะแต่
เอาตามนั้นนะพี่
อืม
บ่เก็บไว้ยักสลึงดอกแต่ดอก
น้องนะ พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ
อืม
ท่านอยากทำบุญนะมาเป็น ได้สิบล้านบ่ฮู้จักกูอีก
ลอตเตอรี่เนาะปูเนาะไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะปู
เอาหาเจียมพ่อบ่พ่อเฮาบ่ต้องไปเออไปเบิ่งเบิ่งพ่อ
อ่า หามีตัวนี้
อืมพ่อเสือเสือพ่อก็พี่ไส้
ยิดึง ครับผม
อืม
อืม ฝันเห็นน่ะมันแม่นโลดนะนะ
โอ้คันฝันเห็นยำ
ฝันเห็นพี่ไส้นะ
อืม
เดี๋ยวก็ว่าเออหนึ่งซ้อมมาถามว่าเราตายไปจักปี
อืม
สิบแปดปีออกสิบแปด
อืม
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 ไปเฮงใส่ปีใหม่เด้อนะ เอฟ ซี เด้อ
อ่าขอให้เฮงๆนะอ่าปีใหม่ใส่กันอ่าพ่ออยู่สายใหญ่ร้อยนวล
อืม
อืม
หนึ่งห้าแปด
อืม
สามตัวเข่งๆไปเลย
อืม
ฟันบนไปเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
งวดนี้จองป้ายแดงไปก่อนเลย อ่าปูว่า ลูกหลานปู
อย่าไป
มืดว่าอยากคนว่า
เออ
อืม
เอาตามนั้นได้ครับเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ครับผมเนาะ
ได้หายนี่ไปเนี่ย
ค่ะ
ครับผมเนาะ
พารวยเนี่ยหายไปไปนี่
อันได้ละปู
นี่แหละ
เนาะครับเนาะเป็นแนวทางกับ
พระนี่พระมหาเฮงเตือน
แอดมินกับ
เอาเอาไปบูชา
นานๆที่จะมาเทีย นะครับเนาะตามนั้น
จะเอาองค์ไหนมีอยู่ที่องค์นี่
ตาม ตามนั้นนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ครับผมเนาะ
รวยเงินรวยทองวันรวยดีนี่
สวัสดีครับ
รวยรวยรวยบ่ปู
เอาครับเนาะตามนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะเบิ่งไว้เป็นแนวทาง ที่สำคัญ ให้มาสามตัว โคโลนะครับเด้อพุ่มนี่คือปูเพิ่นไปขอทางอื่นมา เนาะครับเนาะเคยได้มาแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้ ขอสามตัว ใส่จังๆเนาะพี่น้องเอ้ยผู้ใดมักหรือว่า ชอบนำตัวที่แอดมินหามาฝากนี่เนาะปูเพิ่นก็มั่นใจ สายบุญเพิ่นว่าคันมันออกมาตัวนี้ก็ได้ถวายแท้ครับผมเนาะรถป้ายแดง เอา สำหรับคลิปนี้ เนาะสวัสดีครับ